One, two, three, come on!
Come on, come on.
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อของการประกาศสอบของพนักงานคดีปกครองของศาลปกครองค่ะ ที่มีการรับเฉพาะผู้ที่มีวุฒิเกียรตินิยมค่ะ ในส่วนของมาตราที่ 27 วรรค 3 ค่ะ จะเป็นกรณีที่มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องของถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ หรือจะเป็นสภาพทางกาย สุขภาพ สถานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจ หรือสังคม ความเชื่อทางศาสนา การศึกษา อบรม หรือรวมไปถึงความคิดเห็นทางการเมืองค่ะ ซึ่งอันจะเป็นการที่แบบไม่มีการขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญค่ะ หรือเหตุอื่นใดจะกระทำไม่ได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะคะ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนได้มีการกำหนดใช้วิธีการคัดเลือกผู้ที่มีการสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีได้รับเกียรตินิยมค่ะ จะเป็นทางด้านของกฎหมายแทนการสอบเข้าแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้รับราชการในตำแหน่งนิติกรค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการคัดเลือกผู้ใดที่ได้รับเกียรตินิยมทางด้านกฎหมายค่ะ จึงเป็นการใช้สิทธิ์เหนือกว่าหรือดีกว่าผู้ที่รับปริญญาตรีในสาขาเดียวกันค่ะ แต่ไม่ได้รับเกียรตินิยมค่ะ ทั้งๆที่ในการรับวุฒิอย่างเดียวกันค่ะ มติดังกล่าวจึงเป็นการปฏิบัติต่อบุคคลที่มีสถานะทางกฎหมายเหมือนกันให้แตกต่างกันค่ะ ย่อมถือได้ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมค่ะ เหตุผลประการสำคัญในเรื่องของการประกาศสอบพนักงานคดีปกครองของศาลปกครองนะคะ ที่ได้รับเฉพาะผู้ที่มีวุฒิเกียรตินิยมค่ะ ซึ่งรัฐมีการจำกัดสิทธิมนุษยชนอย่างไรมาดูกันค่ะ กติกาข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกคนที่จะจบจะมีการสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็ต้องมีการผ่านหลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัยได้มีการกำหนดไว้ค่ะ จึงสามารถผ่านหลักสูตรดังกล่าวไว้ได้ค่ะ ในปริญญาตรีที่ได้รับเกียรตินิยมนะคะ ทั่วไปมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ กล่าวคือทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับการศึกษาในแต่ละรายวิชาเท่ากันค่ะ ไม่มีใครได้รับการศึกษาน้อยกว่าหลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งย่อมแสดงให้เห็นได้ว่าบุคคลดังกล่าวนะคะ ย่อมมีความสามารถเช่นเดียวกันค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องมีการแบ่งแยกชนชั้นระหว่างบุคคลที่ได้รับเกียรตินิยมกับบุคคลที่ไม่ได้รับเกียรตินิยมค่ะ แต่ควรเป็นให้เป็นไปตามค่ะ ขั้นตอนหลักสูตรของมหาวิทยาลัยได้มีการกำหนดไว้ค่ะ ซึ่งหากหน่วยงานของรัฐจะมีการออกกฎหรือระเบียบว่าผู้ที่มีการจบปริญญาตรีนะคะ ควรได้รับเกียรตินิยมค่ะ สามารถเข้ารับราชการได้ทันทีนะคะ เป็นการเลือกปฏิบัติที่อย่างไม่เป็นธรรมค่ะ ต่อบุคคลอื่นค่ะ และเป็นการปิดกั้นสิทธิบุคคลอื่นในการที่จะสอบเข้าราชการนะคะ ในตำแหน่งนิติกร และหรือจะเป็นในกรณีที่บุคคลนั้นนะคะ จะเข้าทำงานในตำแหน่งต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับปริญญาในเกียรตินิยมค่ะเสมอไปค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นตัววัดของความสามารถของบุคคลค่ะ เพราะทุกคนมีความสามารถในตนเองค่ะ และสามารถเรียนรู้พัฒนาตนเองได้ ซึ่งในการเลือก เลือกปฏิบัตินะคะ ในมีการเลือกอย่างที่ได้กล่าวมาค่ะมีการเลือกปริญญาเกียรตินิยมนะคะ นั้นเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ โดยไม่ได้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ ที่ให้ทุกคนได้รับความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันค่ะ เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช 2560 ตามมาตราที่ 27 วรรค 3 ค่ะ